ที่คุณแซนพูดทั้งหมด เขาพูด ในคดีที่อยู่ในศาลจังหวัดนนท์ ซึ่งพวกเราคุยกัน ไม่มีคดีที่ศาลจังหวัดนนท์ เราไม่เคยคุยกันเรื่องศาลจังหวัดนนท์ คดีที่ศาลจังหวัดนนท์มันจะเป็นยังไงเรื่องของมัน นะ เรื่องของศาลเขาศาลจะพิพากษายกฟ้องไม่ยกฟ้องไม่ได้สนใจ เราสนใจคดีที่ DSI ทำว่าเป็นคดีเอาผิดเจ้าหน้าที่ของรัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโม มีการบิดเบือนตรงไหนบ้างใครร่วมบิดเบือนบ้างใครร่วมขบวนการบ้าง ตรงนี้สำคัญมากกว่าครับคดีที่ DSI คือคดีค้ามนุษย์นะคะแซนดี้รู้หรือยัง ถูกต้องไหมคดีที่ DSI เนี่ยมันไม่ใช่กระจบแค่คดีตรงที่ว่าเอ้ยใครที่ทำให้น้องแตงโมตุยหรือไม่ตุยอะไรถูกต้องไหมมันมีคดี เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐและที่สำคัญมันจะบานปลายไปถึงการค้ามนุษย์ ยาเสพติดพนันออนไลน์ รถเถื่อน และก็ฟอกเงิน รู้หรือเปล่า นะและที่สำคัญ นะครับ นำข้อมูลเท็จ เข้าสู่สำนวน นำ หลักฐานเท็จเข้าสู่สำนวนนำหลักฐานเท็จไปเบิกความในชั้นศาลกี่ปีล่ะครับ เยอะมากหลายคดีคนบนเรือติดคุกตลอดชีวิตแน่คิดว่านะคะถูกต้องครับ นะ อย่าลืมนะครับว่าวันนี้ที่คุณอัจฉริยะนะครับที่จะดำเนินคดีเนี่ยนะครับแล้วก็ที่ DSI เขาจะดำเนินคดีเนี่ยไม่ได้ดำเนินคดีแค่อันเดียวเช่นนะครับที่ศาลจังหวัดนนท์นะครับหรืออัยการเขาดำเนินคดีเนี่ยก็คือแค่อะไรครับประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโทษก็มีอยู่แค่นั้นแต่ตอนนี้นะครับหนึ่งเอาง่ายๆครับตอนนี้ที่คุณแซนโดนคืออะไรครับ คุณแซนโดนคดีที่ทนายแม่ถูกป่ะทนายเอ็มอ่ะฟ้องเอาไว้อ่ะ อันเนี้ย ถ้าแพ้ ก็หลายปี คุณอัจฉริยะฟ้องเอาไว้ที่ศาลนะครับจังหวัด สมุทรปราการ ถ้าแพ้ก็หลายปี เดี๋ยวหลังสงกรานต์คุณอาจจะไปอัจฉริยะไปฟ้องอีก ถ้าแพ้ขึ้นมาอีกก็หลายปี และก็ยังมีอีก และก็ยังมีอีกยังไม่จบนะยังมีอีกหลายคดี เพราะฉะนั้น คดีที่ศาลจังหวัดนนท์ยกฟ้องก็ยิ้มล่าไปได้เลยครับเพราะว่านั้นนะผมบอกเลยครับ ถ้าถามผมผมก็บอกว่าความเห็นผมนะถ้าถามความเห็นผมนะ ผมก็คิดว่ายกฟ้องครับ เพราะอะไรครับเพราะการตกเรือของน้องแตงโมไม่มีอยู่จริง แล้วน้องแตงโมจะไปจับขาปัสสาวะท้ายเรือได้ยังไง แล้วแซนจะประมาทได้ยังไงถ้าเหตุการณ์ตกเรือของน้องแตงโมไม่มีอยู่จริงจริงป่ะ ถ้าเหตุการณ์ตกเรือของน้องแตงโมไม่มีอยู่จริงแล้วแซนจะประมาทได้ไงเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าแซนไม่ได้ประมาท เพราะเหตุการณ์ตกเรือไม่มีอยู่จริงแซนก็ต้องไม่ประมาท และคำถามคืออย่างกับคุณจ๊อบเนี่ย ชงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประมาทตรงไหนอะ ถูกป่ะ แต่ที่แน่ๆ เจ้าหน้าที่อะ จะตอบว่ายังไง นะในเมื่อเวลา 22.34.10 ศาลอาญารัชดา ได้มีการพิพากษาเอาไว้แล้วว่าเวลานั้น ไม่มีการตกเรือ แล้วที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำสำนวนไปว่าตกเรือเวลา 22.34.10 คืออะไรอ่ะ ผมถามแค่นี้คำถามง่ายๆเลยนะครับ คำถามง่ายๆเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจแถลงข่าวและทำสำนวนว่า เกิดการประมาทเพราะน้องแตงโมตกเรือเสียชีวิตเวลา 22.34 22.34.10 คาดว่าเวลาเนี้ยเป็นเวลาตกเรือของน้องแตงโม แต่ศาลอาญาได้มีการวินิจฉัยแล้วว่าเวลาเนี้ย น้องแตงโมไม่ได้ตกเรือไม่มีการตกเรือ ไม่มีใครตกเรือเวลานี้ แล้วที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปทำไปคืออะไรอ่ะ ไม่ได้บิดเบือนแล้วเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการเหรออย่างนั้นอ่ะ ตำรวจพอทำคดีให้คนมีเงินหน่อยไม่กักตัวตรวจฉีดนับสอบสวนเป็นยาจกสิมันเอาทุกอย่างถูกต้องครับ <laughs> ถูกต้องครับก็นั่นแหละครับอันนี้คือความบกพร่องในหน้าที่ทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยครับเอาแค่เรื่องนี้ ก็ไอ้นี่แล้วแล้วภาพถ่ายเวลา 21.56 เนี่ย ภาพนี้เป็นภาพตัดต่อคำถามคือ แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าภาพนี้ เป็นภาพถ่ายจริง ไม่บิดเบือนแล้วเขาเรียกอะไรเขาเรียกเข้าใจผิดเหรอ หรือว่ายังไงหรือเขาเรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ หรือว่ายังไง และเรื่องของภาพเวลา 21.56 ว่าเป็นภาพตัดต่อหรือไม่ตัดต่อเนี่ยไม่ใช่ประชาชนเพิ่งมาพูดถึงไม่ใช่ประชาชนเพิ่งจะมาตั้งคำถามเขาตั้งคำถามมาก็ตั้งแต่3 ปีที่แล้ว ว่าภาพนี้เป็นภาพตัดต่อแต่เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าภาพนี้เป็นภาพจริง ทำไมทิศทางเดียวกัน นะครับรวม ทั้งทนายด้วยครับ และตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมแปลกใจอย่างก็คือว่า ไอ้ผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงาผู้เชี่ยวชาญด้านแสงผู้เชี่ยวชาญด้านเงาผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการตัดต่อเรื่องของอะไรพวกนี้ที่เคยออกมาบอกว่า3 ปีที่แล้วว่าภาพนี้เป็นภาพจริง ตอนนี้มันหายหัวไปไหนกันหมดแล้วล่ะ มันไปอยู่ที่ไหนกันหมดแล้วล่ะ ไม่เห็นออกมาโต้กับคุณเอกราชเลยล่ะ พี่เอกรูปที่พี่เอกและอาจารย์ประเทศบอกว่าตัดต่อแซนดี้หายเงียบเลยน่าจะรู้อนาคตตัวเองแล้วค่ะประมาณนั้นครับ รู้เท่าไม่ถึงการค่ะคุณแสงบอกรู้เท่าไม่ถึงการค่ะคำถามคือนะ ไอ้ผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพผู้เชี่ยวชาญด้านแสงผู้เชี่ยวชาญด้านเงาผู้เชี่ยวชาญในการตัดต่อที่เคยออกมาบอกว่า3 ปีที่แล้วว่าภาพนี้เป็นภาพจริงอ่ะ ตอนเนี้ย หายไปไหนหมดแล้วคิดถึงจังเลยอ่ะ คิดถึงจังเลยอ่ะ นะหายไปไหนกันหมดแล้ว นะ เป็นผู้เชี่ยวชาญกันไม่ใช่เหรอ ถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ย มันก็ต้องแม่นเรื่องข้อมูลหรือเปล่า ต้องพูดตามหลักวิชาการหรือเปล่าต้องพูดตามหลักความจริงหรือเปล่า ไม่ใช่นึกอยากจะพูดอะไรก็พูดหรือเปล่า อะ กลัวโดนรวบไปด้วยคงไม่กล้าออกมาแย้งอ้าว คงไม่กล้าออกมาแย้งอ้าวแล้ว3 ปีที่แล้วคุณออกมารับประกันทำไมอะว่าเป็นภาพตัดต่อ คุณออกมาพูดทำไมคุณออกมาพูดทำไมว่าเป็นภาพถ่ายจริง คุณอธิบายซะอย่างดีเลย ฮะแล้วตอนนี้ทำไมคุณไม่ออกมาล่ะ ปกติโผล่ทุกช่องอวตาร มันยังหายหัวทุกตัวนะครับถ้าศาลตัดสินพวกนั้นมีความผิดทนายตาเหลือกต้องมีความผิดด้วยหรือเปล่า คำถามว่ามีความผิดด้วยหรือเปล่าก็ต้องรอดูครับว่ารู้เห็นเป็นใจขนาดไหนหรือเขาเป็นแค่ทนายความว่าความให้อย่างเดียวแล้วเขาไม่รู้เรื่องด้วย คุณเอกราชชี้จุดให้เห็นชัดเจนครับใช่ครับอริสมันหายไปไหนแล้วความจริงโดนเงินบังนับมิดนับจมดินค่ะอริสหายไปไหนแล้วนะครับก็คงจะหมดแสงแล้ว นะครับหมดแสงแล้วก็ไม่รู้จะเอาออกอะไรมาแสงแล้วเพราะภาพนะครับอุตสาห์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาคลิปมาลงว่าคนของ DSI โทรหาว่าภาพตัวเองเป็นภาพจริงอย่างงู้นอย่างนี้ DSI ออกมาประกาศทีเดียวบอกว่ายังตรวจสอบไม่เสร็จเลย เพราะว่าทีแรกบอกว่าถ่ายจากโทรศัพท์มือถือตอนนี้มาบอกว่าถ่ายจากสตอรี่อินสตาแกรม อาริส ก็เพื่อแซนรับจ้างมาอันนี้ผมไม่แน่ใจครับ แต่คำถามคือ นะครับ ออกมานะครับ ตอนนี้ก็ต้องถามว่า คนที่ชื่ออริสเนี่ย เตรียมโดนกี่คดีดีกว่า อะ เตรียมโดนกี่คดีดีกว่า อย่าคิดว่าเฮ้ย ไม่จะไม่โดนนะก็ต้องบอกแล้วไงว่าหลังจากพฤษภาเดี๋ยวเรามารอรุ้นกันว่าเลขที่ออกคือเลขอะไรบ้าง หวยจะไปออกที่ใครบ้างหลังพฤษภาใจเย็นๆ ตอนเนี้ยนะครับและที่ไม่ออกมาตอนเนี้ยผมว่าเขาฉลาดที่ไม่ออกมาครับเพราะถ้าออกมายิ่งออกมา ก็ยิ่งมัด ยิ่งออกมา ก็ยิ่งเผย อย่าลืมนะครับการไปให้ข้อมูลกับ DSI ถ้าให้การเท็จ คุกนะครับบอกแล้ว ให้ข้อมูลเท็จคุกนะครับบอกแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ เชื่อเถอะครับ ว่า คนที่จะยืนหยัดอยู่ได้ ต้องพูดที่ข้อมูลจริง หลักฐานจริง นะครับ ยืนอยู่บนความถูกต้อง10 วินี้เงียบไปเลยโดนอดีตรัฐมนตรี ด่าหัวเรอคะอะไรวันนี้ลุงแก่ๆลิ้นพัน ไม่เหรอคะวันนี้ คืออะไรลุงแก่ๆลิ้นพันอะไรไม่รู้ เดี๋ยวคนจำได้หายเงียบดีกว่า ผมบอกเลยครับคนที่ออกมาทั้งหมดนะครับถ้าคุณไม่ได้เอาข้อมูลจริงคุณไม่ได้เอาหลักฐานจริงคุณไม่ยืนอยู่บนหลักของความเป็นจริง คุณจะอยู่ไม่ได้ครับ คุณจะอยู่ไม่ได้ครับ อ๋อสองลุงที่ลุงบัง <laughs> ก็ไม่รู้ครับเพราะผมก็ไม่ได้สนใจพวกเขาครับต้องบอกตรงนะผมไม่เคยสนใจพวกเขาครับเพราะผมถือว่า สิ่งที่ผมพูด จากหลักฐานข้อมูลและข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากข่าวที่เกิดขึ้นอะไรขึ้น ผมถึงได้ยืนหยัดมาอยู่ได้3 ปีแล้ว กับเรื่องนี้ นะผมยืนหยัดมาได้3 ปีแล้วอะนะครับยังไม่หายไปไหน ยังไม่หายไปไหนยังอยู่ แต่หลายๆคน รู้สึกว่าจะหายไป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  ซึ่งตอนนั้นหลายๆคนที่ออกมาโต้แย้งผมมาอะไรผมตอนนี้ก็หายเงียบไปหมดแล้ว ไม่เห็นออกมาโต้แย้งอะไรเหมือนเดิมแล้วล่ะ ไม่เห็นเอาข้อมูลออกมาโต้เหมือนเดิมแล้วล่ะหายไปไหนกันหมดแล้วคิดถึงอ่ะ คิดถึงนะครับโดยเฉพาะไอ้ภาพ 21.56 โอ้ยเมื่อ3 ปีก่อนเนี่ยโอ้โห ไอ้นี่จังเลยนะครับโดยเฉพาะนะครับไอ้ผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพ โอ้โหออกมา พูดซะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพูดซะแบบโอ้โหแบบตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญต้องปรับจะต้องอะไรอ่ะต้องตั้งค่าแบบนี้ตั้งค่าแบบนี้แล้วแสงจะได้แบบนี้ตั้งค่าแบบนี้จะได้เงาแบบนี้ตั้งค่าแบบนี้จะได้นี่แบบนี้อะไรแบบนี้คำถามที่มึงพูดอ่ะ คือกล้อง ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือ แต่มึงอ่ะลืมนึกไปหรือเปล่าว่าเขาใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเขาไม่ได้ใช้กล้องถ่าย ถ้าเขาใช้กล้องถ่ายเนี่ย เข้าใจ ว่าในกล้องมันสามารถปรับเลนเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรชัดหน้าชัดหลังเบลอแสงแล้วก็ฟุ้งกระจายอะไรเขาทำได้หมดเอาอะไรมาบังอะไรเงี้ยอันนั้นคือกล้องใหญ่แต่อันเนี้ยคุณลืมไปหรือเปล่าว่าวันนั้นนะที่เขาถ่ายเขาไม่ได้ใช้กล้องใหญ่ถ่ายแต่เขาใช้มือถือถ่าย มันเองแก๊งเดียวกันค่ะ คืนนี้จะมีกีกี้หลงเข้ามาอีกไหมเนาะมีอยู่แล้วครับ มีอยู่แล้วครับมันต้องมาทำงานครับถ้ามันไม่เข้ามาทำงานมันก็ไม่ได้เงินสิ มันก็ต้องเข้ามาทำงานเป็นเรื่องปกติ นะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ากีกี้เนี่ยจะไปป้วนเปี้ยนที่ช่องแดงเยอะอะ ไปป้วนเปี้ยนที่ช่องแดงเยอะอะ แต่ ไอเราก็คิดว่าจะเอาข้อมูล นะเราก็จะคิดว่าเขาคงจะแบบเข้ามาแล้วเขาจะมีข้อมูลมาโต้กับเราอะไรมาเราเงี้ย นะเม้นอะไรครับเพอเจอร์ เบื่อแล้ว